นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับใน เก้าสิบ รายเป้าหมาย Kalasin Happiness เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับคุณยายจันนาสมทรงนะครับอยู่ท่าเยี่ยมนะครับตำบลลำชีวันนี้นายอำเภอพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ประธานสภาแล้วก็ชาวบ้านนะครับแถวๆนี้แล้วก็ผู้ช่วยนะครับแล้วก็ช่างช่างแล้วก็ผู้ช่วยเราเนี่ยแหละครับเป็นเป็นช่าง มาปรับปรุงที่ที่พักอาศัยของยายนะครับปัจจุบันยายอยู่คนอยู่คนเดียวกับหลานสองคนนะครับปัจจุบันเนี่ยหลานไปทำงานที่ที่ข้างนอกนะครับตอนนี้อยู่คนเดียว สภาพบ้านเนี่ยบริเวณที่ที่ช่างกำลังทำตรงข้างหลังนี้นะครับเมื่อก่อนก็ปูด้วย เอ่อผ้าเต็นท์นะครับกางด้วยผ้าเต็นท์นะครับแล้วสภาพข้างๆฝั่งด้านนี้ก็เป็นสังกะสีที่ที่ผุแล้วนะครับและขณะนี้เนี่ยพายุกำลังมานะครับฝนกำลังมาน่าจะมีปัญหาในการอยู่อาศัยนะครับพวกเราก็ทุกคนทุกฝ่ายนะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ได้มาร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะปรับปรุงที่พักอาศัยให้กับยายได้ดูดียิ่งขึ้นนะครับ ยายแล้วปัจจุบันในยายยายอยู่กับใคร
อยู่กับหลานหลานเขาก็มาอยู่นำ
อ๋อยายก็มาอยู่ด้วยนะครับก็ที่พักอาศัยยายก็อยู่ที่นี่นะครับบริเวณตรงนี้จะจะเป็นที่ทำอาหารใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่าทำอาหารก็เดี๋ยวสภาพพอปรับปรุงก็น่าจะดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
ครับครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับและนี่คือหนึ่งเป้าหมายของอำเภออีกหนึ่งแห่งครับโครงการ Kalasin Happiness เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับขอบคุณครับ